ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จัดหนักไม่เกรงใจใคร เผยโฉม 25 ขุมกำลังแมนยูในกำมือเซอร์จิม แรดคลิฟแฟนพันธุ์แท้ทีมแมนเต็ดตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอสูงลิบจนมีสิทธิ์เทคโอเวอร์ผีแดงต่อจากตระกูลเกลเซอร์ในอีกไม่ช้า จากการประโคมข่าวของเมืองผู้ดีแรดคลิฟมีโอกาสเป็นเจ้าของคนใหม่ทีมแมนเต็ดโดยตระกูลนักธุรกิจชาวอเมริกันอาจได้อยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปด้วยการถือหุ้นก้อนเล็กของสโมสรแม้ว่าชิคยัสซิมซึ่งต้องการครอบครองทีมลูกหนังของพรีเมียร์ลีกเช่นกันจะมั่นใจว่าข้อเสนอของเขามีมูลค่าสูงกว่ามหาเศรษฐีอังกฤษก็ตาม อย่างไรก็ดีด้วยเหตุที่เซอร์จิมและคลิปถูกกล่าวอ้างว่าพร้อมเปิดไฟเขียวให้เกลเซอร์ถือครองหุ้นทีมผีแดง 20% จึงน่าจะทำให้เขาได้รับชัยชนะเหนือชีคยัสซิม แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเชื่อว่าแมนเต็ดในกำมือเจ้าของใหม่พร้อมทุ่มเงินให้เอริก เทน ฮากเสริมทัพแบบไม่ยั้งแน่ตามที่ผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ ตามรายงานข่าวที่ปรากฏเทนฮากถูกโยงกับนักเตะหลายรายทั้งแฮร์รี่เคน ไรอันกราเฟนเบิร์ก อักเซลดีซาซี เชอร์มี่ฟริมปงและดิโก้คอสตา หากเป็นอย่างนั้นจริงผีแดงโฉมใหม่ในซีซั่นหน้าก็น่าจะมีขุมกำลังดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูดิโก้คอสตา ดาบิดเดคยา นาธานบิชอป แมนยูไนเต็ดถูกลือว่าให้ความสนใจคอสตาในทวารทีมชาติโปรตุเกสโดยส่งแมวมองติดตามดูฟอร์มของมือกาวทีมปอร์โตอยู่เป็นประจำแม้จะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเดคยาจะรับการต่อสัญญาใหม่แต่เทนฮากต้องการนายทวารชั้นยอดมาเป็นแบ็กอัพให้กับจอมหนุ่มสเปนิชหรือไม่ก็แข่งขันแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งกับเขา ในกรณีที่คอสตาย้ายสู่โรงละครแห่งความฝันจริงเขาน่าจะต้องยอมรับบทบาทมือสองในซีซั่นแรกกับผีแดงไปก่อนเพื่อเรียนรู้จากเดคยาสำหรับการปรับตัวให้เข้ากับแนวทางการเล่นของเทนฮากก่อนก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งอย่างเต็มตัวในอนาคต อย่างไรก็ดีคอสตามีโอกาสลงเฝ้าเสาทันทีได้เช่นกันหากกุนซือสกินเฮดจะมองว่าผู้รักษาประตูวัย 32 ปียังใช้เท้าได้ไม่ดีอย่างที่เขาต้องการจนไม่อาจสร้างเกมขึ้นมาจากแนวรับได้ สำหรับบีชอปการย้ายออกไปของดีนเฮนสันซึ่งมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงในซัมเมอร์นี้จะทำให้เขาได้รับบทบาทประตูหมายเลข 3 ของทีมอย่างชัดเจนมากขึ้น กองหลังเจอร์มี่ฟริมปงดิโก้ดาโลอักเซลดีซาซีราเฟลวารานวิกเตอร์ลินเดเลิฟลิซิโดมาร์ติเนสลุคชอไทเลลมาเลเซีย ถึงขณะนี้ยังมีข่าวอย่างหนาหูไม่เลิกว่าเทนฮากต้องการเซ็นสัญญากับแบ็คขวาคนใหม่ แม้ซีซั่นนี้อารอนวานบิสซากาจะโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างผิดหูผิดตาแต่คาดกันว่าอดีตดาวเตะทีมคริสตัลพาเลสจะถูกโละออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้โดยที่ฟริมปงน่าจะย้ายมาแทนที่ บิสซากาถูกระบุว่ามีจุดอ่อนในด้านการเติมเกมรุกต่างไปจากแบ็คขวาดัตวัย 20 ปีของเลเวอร์คูเซ่นซึ่งจะทำให้ผีแดงบุกตะลุยทางริมเส้นได้อย่างน่าเกรงขามมากขึ้นเนื่องจากเขามีผลงานยิงได้ 8 ประตูจาก 30 เกมของบุนเดสลีกาในซีซั่นนี้ ไม่เพียงเท่านั้นแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมแมนยูไนเต็ดจะถูกลอยแพอีกรายเพื่อเปิดทางให้กับดีซาซี่ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสของทีมโมนาโกย้ายมาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ กองกลางไรอันกราเฟนเบิร์กซีดานอิกบาวคริสเตียนเอริคเซนกาซิมิโรเฟร็ดบรูโน่ แฟร์นันเดสมาเซลซาบิเซอร์ แมนยูไนเต็ดมีข่าวพัวพันกับกราเฟนเบิร์กเช่นกันแม้จะเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็งจ๋าที่จะได้ตัวมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิก อย่างไรก็ดีด้วยเหตุที่เทนฮากเคยร่วมงานกับดาวเตะวัย 20 ปีในทีมอาแจ็กซ์มาก่อนมันจึงแลดูเป็นข้อได้เปรียบที่ผีแดงจะได้ตัวสตาร์ดัตมาเสริมทัพ นอกจากนี้เทนฮากก็น่าจะลงทุนเซ็นสัญญาอย่างถาวรกับซาบิเซอร์ด้วยเนื่องจากกองกลางทีมชาติออสเตรียมีผลงานที่น่าพอใจหลังถูกยืมมาจากเสือใต้เมื่อเดือนมกราคมแถมเจ้าตัวเปิดอกด้วยว่าหวังได้ย้ายสโมสรอย่างถาวร ในกรณีนี้สกอตแม็กโทมเนจะต้องระเหิดออกจากโรงละครแห่งความฝันตามระเบียบโดยที่อีกบาวพร้อมแล้วที่ก้าวขึ้นมาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว กองหน้ามาคัส แรชฟอร์ด อันโตนี เจดอน ซานโช แฮร์รี่ เคน อเลฮันโด กานาโช อองโตนี มาร์กซิยาล อามัด เดียโล หลังจากล่าตัวเคนมานานหลายปีก็ดูเหมือนว่าซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดจะสมหวังได้ดาวยิงตัวฉกาจของสเปอร์มาร่วมก๊วนสักทีด้วยเหตุที่ไก่เดือยทองมีซีซั่นที่เลวร้ายประกอบกับดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอังกฤษเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นผีแดงจึงสบโอกาสเหมาะเตรียมเดินหน้าทาบทามเคนอย่างเอาจริงเอาจังหลังจบซีซั่นและเมื่อเทียบจำนวนประตูระหว่างเคนกับวาเวกฮอสก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าศูนย์หน้าทีมชาติฮอลแลนด์ที่ถูกยืมมาจากเบิร์นลีย์จะไม่ได้ไปต่อกับผีแดงอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันมาร์ซิยาลก็น่าจะได้อยู่กับแมนเต็ดต่อไปแม้จะจัดอยู่ในกลุ่มนักเตะจำพวก3วันดี4วันไข้เนื่องจากเทนฮากแสดงทีท่าว่าชื่นชอบฝีเท้าของเขาและพร้อมเก็บกองหน้าเฟรนช์แมนเอาไว้เป็นตัวทีเด็ดในซุ้มมานั่งสำรอง ขณะเดียวกันเดียโลดาวเตะวัย 20 ปีก็จะได้กลับมาลงเล่นให้กับผีแดงอย่างเต็มตัวในซีซั่นหน้าหลังถูกปล่อยให้ซันเดอร์แลนด์ยืมไปใช้งานและปรากฏว่าปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่ถูกดึงตัวมาจากอาตาลันตามีผลงานที่น่าประทับใจกับทีมแมวดำ ฉลองสัญญาใหม่กานาโชประกาศแฟนสาวตั้งท้องอาเลฮันโด กานาโชปีกดาวรุ่งของแมนเต็ดเปิดเผยว่าเอวากาเซียแฟนสาวสุดสวยกำลังตั้งท้องลูกคนแรกกานาโชพาแฟนสาวและครอบครัวเหมาร้านอาหารหรูในเชเชียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาฉลองการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรล่าสุดปีกวัย 18 ปีก็มาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมว่าเขาเตรียมเป็นพ่อคนแล้วโดยโพสต์ภาพที่เขาและแฟนสาวถือเสื้อแมนเต็ดไซส์จิ๋วพร้อมปักชื่อเบอร์ของกานาโชในร้านอาหารดังกล่าว ปีกชาวอาร์เจนตินเปิดเผยด้วยว่าลูกของทั้งคู่จะมีชื่อว่าเอนโซซึ่งเป็นการอนุมานว่าเป็นลูกชาย สำหรับกานาโชกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแต่เพิ่งกลับมาลงซ้อมได้อีกครั้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและเอริก เทน ฮากยังหวังว่าแข้งรายนี้จะลงสนามได้ก่อนจบฤดูกาล ดีน เฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่ต้นขา ซึ่งอาจทำให้เขาพักรักษาตัวจนถึงเดือนสิงหาคมเลยทีเดียว ตามรายงานจากเดลิเมล ปัจจุบันเฮนเดอร์สันถูกยืมตัวไปอยู่ที่นอตติงแฮมฟอเรสต์แต่เขาไม่ได้ลงเล่นอีกเลย นับตั้งแต่กล้ามเนื้อต้นขาขวาฉีกขาดในเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อกลางเดือนมกราคม ตอนแรกนายทวารวัย 26 ปีจะต้องพักรักษาตัวประมาณ 6 สัปดาห์ แต่มีรายงานออกมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เขาจะไม่ลงเฝ้าเสาอีกในฤดูกาลนี้ สถานการณ์อาจเลวร้ายยิ่งกว่าหากเฮนเดอร์สันต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งจะทำให้เขาต้องพักรักษาตัวต่อไปอีก 3 เดือน นั่นอาจส่งผลต่ออนาคตของเขากับแมนยูไนเต็ดซึ่งยังมีสัญญาถึงปี 2025 เฮนเดอร์สันจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแย่งตำแหน่งมือหนึ่ง หากสโมสรไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับดาบิดเดเคอาได้ ในทางกลับกันเฮนเดอร์สันแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าไม่อยากกลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะตัวสำรองของเดเคอาอีก และมีแนวโน้มว่าจะถูกขายหากนายด่านชาวสเปนิชเซ็นสัญญาฉบับใหม่ สถานการณ์จะซับซ้อนกว่านี้หากเฮนเดอร์สันต้องผ่าตัดและไม่สามารถลงเล่นได้จนถึงเดือนสิงหาคม เนื่องจากตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดทำการลงในวันที่ 1 กันยายน การนาโชเพิ่ม 10 เท่า เดเคอายังเบอร์หนึ่ง เปิดค่าเหนื่อย 28 นักเตะแมนยู เปิดค่าเหนื่อยนักเตะแมนเต็ดหลังอเลฮันโด การนาโชต่อสัญญาถึงปี 2028 พร้อมรับเพิ่ม 10 เท่า แต่ก็ยังห่างไกลจากดาบิดเดเคอาที่ได้มากสุดในทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับอเลฮันโด การนาโชปีกดาวรุ่งจรดปากกาต่อสัญญาระยะยาวอย่างเป็นทางการแล้ว ส่งผลให้จะได้อยู่ค้าแข้งที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2028 ขณะที่เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่ามิดฟิลด์วัย 18 ปี จะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าในสัญญาใหม่ โดยเพิ่มจากเดิมที่รับ 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไปเป็น 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในเวลานี้นักเตะปีศาจแดงที่รับค่าจ้างมากที่สุดก็คือดาบิดเดเคอา นายทวารสเปนิชที่ได้อยู่สัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ ตามด้วยเจดอน ซานโชปีกอังกฤษที่รับสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ อันดับค่าเหนื่อยนักเตะแมนเต็ดตามข้อมูลจากเว็บไซต์สปอร์ตแร็ก 1 ดาบิดเดเคอา 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 2 เจดอน ซานโช 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 3 ราฟาเอล วาราน 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 4 กาเซมิโร่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 5 อองโตนี่ มาร์กซิยาล 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 6 บรูโน่ แฟร์นันด์ส 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 7 มาคัส แรชฟอร์ด 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 7 ร่วมอันโตนี่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 9 แฮร์รี่ แมตไกวร์ 189,904 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 10 คริสเตียน เอริคเซน 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 10 ร่วมลุคชอว์ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 12 เฟร็ด 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 12 ร่วมวิกเตอร์ ลินเดอเลิฟ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 12 ร่วมลิสโดมาร์ติเนส และดอนนี่ ฟาเบก 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 16 อารอน วันบิสกา 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 17 เมสัน กรีนวูด 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 17 ร่วมฟิลโจน และไทเลอร์มาเลเซีย 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 20 แบรนดอน วิลเลียม 65,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 21 สกอต แม็กโทเม 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 22 มาเซล ซาบิเซอร์ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 23 อเลฮันโด กานาโช 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 24 ทอม ฮีตัน 1,923 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 25 ดิโก้ ดาโล 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 26 ฟาคุนโด เปเยสตรี 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 27 แอนโทนี อีลังกา 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และ 28 เทเดน เมนจี้ 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ